โอเค สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornCh นะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์คลาส3เอ้ยคลาส4กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ก็เดี๋ยวมาลอง ไอเทมตัวหนึ่งเนาะ มันก็เข้ามานานแล้วแต่ว่าราคาก็ยังแรงอยู่นะครับ นั่นก็คือ ปึ๊บ อันนี้นะฮะ อ่ะ หิน Sorcerer Stone Middle นะครับผม ก็เป็นหิน ใหม่เข้ามา สักพักหนึ่งแล้วเนาะ คุณสมบัติของหินตัวนี้เนาะก็ Diamond Dust เนาะ ทุกๆหนึ่งการอัพเลเวล1เลเวลของ Diamond Dust เนี่ย ก็ลด VCT 2%เนาะซึ่งDiamond Dust เลเวลมันก็เต็ม 5 ใช่ไหมครับผม VCT มันก็จะลบ ไป 10%นะครับผม แล้วก็ถ้าใส่คู่กับSorcerer Garment นะครับผมหรือก็คือหลังซอนั่นเองนะฮะ ตัวนี้เนาะ เราก็จะได้ความแรงของสกิลPsychic Wave แรงขึ้นอีก 15% นะครับผม ถ้าเป็นหินซอ2เนาะ ก็จะเพิ่มความแรงของสกิลVolatile Spear เนาะอีก 15%นะครับผม ซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาลองในส่วนของ Psychic Wave ละกันนะฮะ ราคาหินตอนนี้เนาะถ้า ตามตลาดถ้าผมจำไม่ผิดก็อยู่ราวๆ 2,000 กว่าเนาะ 2,300 2,500 นะฮะอยู่ประมาณนี้นะครับผม อาจจะบวกลบนิดนึงนะฮะเพราะว่าวันนี้ก็วันที่ผมอัดคลิปก็วันที่ 14 เดือน 7 ปี 68 นะครับผมราคาอาจจะมีการขึ้นลงเล็กน้อยนะ ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่มาดูคลิปละกันนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวมาลองให้ดูละกันเนาะเดี๋ยวผมจะเทียบกับ คอร์สตัวนี้ละกันนะฮะก็คือ Magic Power Stone Middle นะครับผมก็เพิ่มความแรงธาตุเนาะทุกธาตุอีก 3% นะครับ เอามาเทียบให้ดูละกันเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าส่วนหูเราไม่รู้จะใส่อะไรในส่วนของสาย Psychic Wave ก็ เป็นหินตัวนี้เนาะ Magic Power Stone นะครับผมอันนี้ก็อยู่ราวๆประมาณ 400-600 แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาลองดูกันเลยละกันเนาะเดี๋ยวอันแรกผมใส่เป็นหินMagic เนาะ Magic Power นะครับผม ส่วนข้างหน้าผมของสมใส่ด้านหน้านี้ผมถอดออกหมดเนาะเพราะว่าจะได้แบบว่าเห็น damage ชัดๆนิดนึงนะครับผมเผื่อแบบเดี๋ยวติด runaway ติดนู่นติดนี่รำคาญนะครับก็เลยเอาถอดออกเลยละกันนะฮะ แล้วก็ลดความแกว่งของ damage ด้วยการไม่ใส่อาวุธเนาะ ส่วนหลังผมก็ใส่เหมือนเดิมนะครับผมShadow ดำเนาะ Shadow ดำของ EM นะครับผมแล้วก็หมวกก็เป็นเซตซอ1นะฮะผม โอเค เดี๋ยว มาลองดูกันนะครับว่าเอ้ย damage เป็นขนาดไหนนะ อันนี้เป็นในส่วนของ หิน Magic Power เนาะ ปึ๊บ ก็จะอยู่ที่ 55720 เนาะ ผมจดแป๊บหนึ่งนะครับผม 55720 นะครับ ในส่วนของ หิน Magic Power เนาะ อ่ะ ต่อมาผมใส่เป็น Sorcerer เนาะ Sorcerer stone middle นะครับผม เป็น 59743 นะครับ โอเค 59743 นะครับ ถ้า เราหารเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ ดูว่ามันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ก็คือ 59743 หาร 55720 นะครับ ก็ คำนวณออกมาแล้วนะครับ คิดง่ายๆก็คือ damage total damage เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 7% นะครับ 7.2 7.2 7.3% นะครับ ก็อย่างที่รู้กันก็คือเรามีตัวคูณในของ skill ค่อนข้างเยอะเนาะในตัวนะครับ พอ มันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงแต่บางทีมันก็ไม่ถึงเท่าที่เขาเขียนไว้เนาะ โอเค ก็อันนี้เอาไว้เป็นข้อพิจารณาของเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ว่าเอ้ย ถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะอันนี้ไหมนะครับผมมัน คุ้มกับ ค่าเงินที่ลงไปหรือเปล่าอันนี้ต้องให้เพื่อนๆเป็นคนตัดสินใจเองนะฮะผมก็มาลองให้ดูนะพอดีว่ามีคนเขาบอกเอ้ยลองให้ผมดูหน่อยว่าแบบเอ้ยมันเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหนอะไรยังไงนะฮะ โอเคอันนี้ก็เอามาลองให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับก็ไว้เพียงเท่านี้เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่อง PongsadhornChannel เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ หรือใครเข้ามารู้สึกเอ้ยยังไม่ใช่ยังไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะฮะอย่างน้อยเข้ามาผมก็ดีใจแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะ